เสร็จแล้วครับ นี่ โอ้ย แต่ข้างหน้าเลย จะจ้อ นี่ครับ อยู่ครับ นี่ โชค สวัสดีครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ทุกท่านครับผม ที่มักในการตกปลาครับ มักในการตีเหยื่อปลอมครับผม เจอกับผมน้าส่วยสายลุย and fishing คือเก่าครับ มื้อนี้คือทรงเป็นมืดๆ ครับผม ฝนครับ ฝนกำลังสิมาแล้ว <laughs> ที่จริงก็บ่เช้าเด้อครับ 7 โมงกว่าๆ แล้วครับ แต่ว่ามันมืดฝนครับ ผ่าฝนลุยฝนแล้วนะมื้อนี้ ถ้าบ่มีเมืองฟ้าเฮาก็ลุยได้ครับ แต่ถ้าฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมเฮาก็ถอยครับ <laughs> ไปครับ ออกหมายดีกว่าครับผม โอ้ น้ำหลายขนาดครับเพื่อนๆ น้ำมาวูบเดียวเลย น้ำมาวูบเดียวท่วมไปเลยครับ หาหมายก็บ่ได้บาดนี้ อยู่ครับนี่ โอ้ มีปลาสูตรเถอะเนาะ โอ้ยปลาสูตรอีหลีครับเพื่อนๆ <laughs> ว่าอยู่ การละมุดแบบนี้เห็นแต่ปลาสูตรแล้วครับนี่ อัดเขียดยางเอาไว้ครับเขียดยางสีส้ม เขานี้อย่างเดียวครับโอเคครับผม ปล่อยดีกว่าครับมันสิเน่า ปล่อยลงฝั่งนี้ครับ ไป สุดยอดครับผม อยู่ครับวัดร้อย โอ้โหไอ้ป๊อก นี่ครับผม น้อยขนาดครับ ไม้น้ำขึ้นใหม่แต่ปลาขอน้อย อ่ะ สุดยอดครับผมเขียดยางสีส้ม น่ะ ปลาเป็นคืนเลย โอ้ นอนว่ะ ตามมาครับตามมา โอ้โห ตามคลื่นใหญ่ขนาด ตามคลื่นใหญ่เนี่ยครับมันบ่กัด แต่ละครับ นี่ โอ้ย ก็ข้างหน้าเลย จ่อๆ นี่ครับ ตามมาตั้งนานครับ บ่กัด ลายไม้เลยครับ นี่ครับ แต้มที่ 3 ครับ ตัวงามเลยครับ เขียดยางสีส้มครับ สุดยอดครับผม โฉบข้างหน้าเลย บ่ถืก สองเทื่อแล้วครับ ปลาหยังวะ ไปฝั่งนี้ครับ แหม ไม่ยอมกัดครับ ไล่ตามไม่ยอมกัดเนี่ย เอาละครับ <laughs> โอ้วัดสวนเนื้อมันกระซาก นี่ครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม วัดสวนแล้วมันกระซากเหนือไปครับ เขียดยางสีส้มครับ สุดยอดครับผม ครับผมเพื่อนๆสุดหมายครับ เดี๋ยวสิย้ายขามไปฝั่งนั่นครับ แล้วฟากคุณครับฟากป่านี่นะครับ เดี๋ยวสิไปเจอกันอีก EP หนึ่งนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ได้หาแต้มครับจุดนี้ ใส่งามอยู่2 3ครับ ใส่น้อย2 <laughs> ไปครับ ไปเจอกันใหม่เนี่ย